มาครับ วันนี้ ดองน้ำปลาล้วนๆ เราจะมาดู texture ของแต่ละอันกันนะครับ วันนี้เมนูพิเศษเป็นกุ้งมังกรดองน้ำปลานะครับ ไม่น่าจะมีใครทำอ่ะ กั้งไข่นะครับ กุ้งนะครับ อันนี้ปูเลครับ ปูไข่ เดี๋ยวมาดูว่า อะไรที่เป็น texture ที่ว่ามันดีที่สุด ผมจะลองกับกุ้งก่อนนะ กับซีฟู้ดนะ ยั่วๆเลย ยั่วๆซีฟู้ด อื้อหือ อื้อหือ หนึบ เด้ง กุ้งนี่ผ่าน อื้อหือ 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 กุ้งผ่านครับ กุ้ง ต่อไป ดูกั้ง ดูกั้ง กั้งไข่นะครับ อื้อหือ เห็นไหม แดงแดงเลย เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อันนี้เราไม่ได้แกะมานะครับ อื้อหือ มันก็แกะยากหน่อยนะ กั้งสด อ๋อฮ่า อื้อหือ นี่ละกัน อื้อหือ กินยากนะ กินยาก รับรองอร่อย ว้าว เห็นไหม อื้อหือ ไข่ เน้นๆเลย อื้อหือ เอา ฉีกออกมาเลยนะครับ โอ้โห เนื้อสดจะเป็นอย่างนี้ครับ ลักษณะของเนื้อสดมันจะติด มันไม่เหมือนพวกที่ไม่สดนะ ไม่สดจะร่อนออกมา เราดองน้ำปลา วันนี้ทำเองครับ น้ำปลากวน ทำเองด้วย รสชาติดี ซีฟู้ด แม่กิมจัง รับรองเลย เดี๋ยวลองดูก่อน ฟินอ่ะ อื้อหือ มันแกะยากนิดนึงนะ อื้อหือ ผมว่ามะนาวนิดนึง อื้อหือ กินกับซีฟู้ดยั่วๆจ้า อื้อหือ อื้อหือ กั้งดองน้ำปลา อร่อยนะครับ แต่แนะนำคุณต้องแกะเป็นหน่อย แกะยาก อร่อยอร่อย อร่อยเลยครับ เรา นี่เลย เอาขอแนมก่อน อ้าว พร้อมอยู่ไหนเนี่ย ขาดไม่ได้นะครับ หอมเจียว อันนี้แหนม นี่แหนม กับซีฟู้ด โอ้ รสเด็ด เวลากินนะ เวลากินนะ กินนะ อร่อย อร่อย นี่ ผมก็ไม่รู้ ลองดูนะครับ กุ้งดองปลาแล้ว กั้งดองปลาแล้ว ปูนี่กินบ่อย ผมก็ชอบอยู่แล้ว โดยส่วนตัวนะ ปู texture ปูนี่ มันเข้าจริง ดองปลา อันนี้ กุ้งมังกรดองนะครับ 6 ชั่วโมงครับ ผมดองปลาไปแล้วนะ ลองดูนะครับ ว่า texture จะสู้กุ้ง สู้กั้ง สู้ปูได้ไหม ดูครับ มีน้ำจิ้ม ผมว่ามันเด้ง มันมีความยืดหยุ่นนะ ผมว่า อร่อยอะ ลองทำดูกันนะครับ กุ้งมังกรแช่น้ำปลากวน อร่อย อร่อยจริงไม่โกหก อร่อย อร่อยเลย ซ้ำดูว่าเนื้อกุ้งไหนอร่อยกว่ากัน ส่วนรวมนะ ผมยกให้กุ้งมังกร ว่าอร่อย เดี๋ยว คลิปหน้า หาเรื่องมาทำใหม่ วันนี้ บอกให้รู้แล้วว่า อร่อยจริง เอาไปลองทำกันดูนะครับ กุ้งมังกร แช่น้ำปลากวน ทีเด็ด กูด